เลขท้ายบัตรประชาชนตัวสุดท้ายที่ลงท้ายด้วยเลขแปดดวงชะตาวันนี้จนถึงสิ้นเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด ดวงตาจะเป็นอย่างไรเรามาดูกันเลยครับเราเริ่มจากสิ่งที่ผ่านมาก่อนสิ่งที่ผ่านมาเนี่ยคนที่ลงท้ายด้วยเลขแปดมีปัญหาเรื่องของสุขภาพนะครับบางคนบางท่านอาจจะมีเกณฑ์เรื่องของการเจ็บป่วยการท้องเสียท้องร่วงการปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้ความเครียดไมกงไมเกรนต่างๆมีโอกาสเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพและคนที่ลงท้ายด้วยแปดเนี่ยคุณมีโอกาสในเรื่องการเสื่อมเสียชื่อเสียงคือหมายถึงมีคนนินทาว่ากล่าวให้ร้ายพูดในเรื่องที่ไม่เป็นความจริงหรือบางคนมันเป็นเรื่องจริงแต่มันเป็นกระแสที่เราอ่ะก็เลือกไม่ได้ในชีวิตเราดังนั้นมีเกณฑ์เรื่องการทำผิดพลาดและโดนคนอื่นพูดถึงว่ากล่าวทั้งคนที่เกิดจริงและคนที่โดนใส่ร้ายดังนั้นมีเกณฑ์เรื่องการเสื่อมเสียชื่อเสียงและเกณฑ์ในเรื่องการเจ็บป่วยเรื่องสุขภาพนะครับรวมถึงสถานการณ์ด้านการเงินที่สะดุดติดขัดและมีโอกาสเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเงินร้อนเงินด่วนหรือการหมุนเงินที่ผ่านมาสำหรับคนที่ลงท้ายด้วยเลขแปดนะฮะสถานการณ์ณปัจจุบันเป็นอย่างไรยังคงเครียดเรื่องการเงินอย่างต่อเนื่องณตอนนี้คนที่ลงท้ายด้วยเลขแปดคิดหาทางออกเกี่ยวกับการแก้ปัญหาเรื่องการเงินแต่ไม่ได้บอกใครนะฮะเพราะว่าตัวเองเหนื่อยท้อหนักปัญปัญหาต่างๆฟันฝ่าด้วยตัวเองนะฮะสู้บู๊ลุยหนักแค่ไหนก็จะไปต่อกลืนไม่เข้าคายไม่ออกบอกใครไม่ได้เกี่ยวกับปัญหาด้านการเงินนี่แหละและคนที่ลงท้ายด้วยเลขแปดเนี่ยจึงมีความเครียดเรื่องคอบ่าไหล่ไมเกรนปวดหัวนะฮะดังนั้นจะส่งผลกับสุขภาพระมัดระวังให้ดีถามว่าปัญหาการเงินคลี่คลายได้ไหมคลี่คลายได้ถึงแม้ว่ามันจะไม่เหลือเงินเก็บเนาะแต่มันก็ยังผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคตรงนี้ไปได้สำหรับคนที่ลงท้ายด้วยแปดเพราะว่าสถานการณ์ด้านการเงินคือขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งในความเครียดนะครับแล้วสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นเขาเรียกว่าชักหน้าไม่ถึงหลังหรือเงินรายจ่ายมันมากกว่ารายรับดังนั้นคนที่ลงท้ายด้วยเลขแปดเนี่ยมีโอกาสในเรื่องการเจ็บป่วยอันเนื่องมาจากความเครียดในเรื่องของการติดขัดสะดุดเรื่องการเงินและปัญหาผ่อนหนักเป็นเบาก็ได้ไม่เป็นไรนะฮะวันที่สิบสิงหาจะพาทุกคนไปเสริมดวงในดินแดนพญานาคเกี่ยวกับโชคลาภทรัพย์สมบัตินะบางทีเราอาจจะไม่ปังเนาะแต่เราเอาโชคลาภเข้ามาถัวเฉลี่ยการเสริมดวงเป็นความเชื่อแต่อย่างน้อยก็สบายใจนะครับดังนั้นวันที่สิบสิงหาคมจะพาทุกคนไปเสริมดวงในดินแดนศักดิ์สิทธิ์เป็นถ้ำพญานาคนะครับเราจะรับแค่ห้าร้อยคนเท่านั้นดังนั้นใครอยากจองชุดใหญ่สามเก้าเก้าชุดเล็กเก้าเก้าแต่ใครที่จองเสริมดวงแล้วจองก่อนสิบหก คือเราเสริมวันที่สิบสิงหาให้จองก่อนสิบหกกรกฎาคมเพราะว่าสิบหกกรกฎาคมรทบออกเราจะให้ทุกคนที่จองเสริมดวงขอรทบชุดเต็ม จากแอดมินฟรี at not ขีดล่างเจ็ดแปดเก้า at note ขีดล่างเจ็ดแปดเก้าให้บอกแอดมินว่าขอรทบชุดเต็มเผื่อเรามีโชคด้วยกันแก้ขัดแก้ไขกันไปเนาะทุกคน